ตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเจ้าสำนักหายตัวไป โจหลินตัดสินใจว่าจะไม่สู้กับจิ้งจอกพันหน้ายังไงซะเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดจิ้งจอกพันหน้าไม่อาจจะทำอะไรเขาได้ ด้วยตัวอย่างจากเซินถูเซอร์เขาก็จึงไม่คิดที่จะสู้โจหลินทำตัวราวกับเต่าหดหัวไม่ว่าจิ้งจอกพันหน้าจะยั่วยุเขายังไงแต่เขาก็ยังคงนิ่งเฉยราวกับคนหูหนวก ขี้ขลาดจิ้งจอกพันหน้าเบะปากก่อนจะหันกลับมาและมองไปยังที่ผู้คนที่อยู่รอบๆแล้วพวกเจ้าล่ะมีใครอยากเข้าไปหรือไม่ ถ้าอยากเข้าไปในสำนักคังเฉียงก็ต้องเอาชนะจิ้งจอกพันหน้าให้ได้แล้วจึงจะเข้าไปได้ เมื่อเห็นจิ้งจอกพันหน้ามองมาผู้คนที่อยู่บริเวณรอบๆต่างก็พากันผงะและพากันถอยหลังอย่าว่าแต่จะสู้กับจิ้งจอกพันหน้าเลยแค่มองจิ้งจอกพันหน้าตรงๆพวกเขาก็ยังไม่กล้า ถุยมีแต่พวกขี้ขลาดจิ้งจอกพันหน้าบ่นออกมาทุกคนต่างก็พากันก้มหน้าและเงียบไปไม่ว่าจิ้งจอกพันหน้าจะพูดอะไรออกมาแต่พวกเขาก็ไม่มีทีท่าว่าตอบโต้กลับไปเลยแม้แต่น้อย โจหลินเองก็นิ่งไปราวกับไม่ได้ยินคำพูดของอีกฝ่าย แม้แต่คนอย่างโจหลินที่อยู่ขอบเขตตันซวนก็ยังเกรงกลัวแล้วนับประสาอะไรกับขอบเขตว่าซวนอย่างพวกเขา ดีงั้นข้าก็คงไม่มีอะไรจะพูดกับพวกเจ้าแล้วจิ้งจอกพันหน้ามองไปที่เซินถูเซอร์ที่ยังนอนหมดสติอยู่บนพื้นก่อนจะพูดขึ้นมาว่าจำไว้ว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายหากมีคนเข้ามาขัดจังหวะในการบ่มเพาะของข้าอีกยายเฒ่าผู้นี้จะฆ่าจริงๆระหว่างที่พูดนั้นสายตาของนางก็ได้แสดงความดุร้ายออกมา มันคือความดุร้ายที่สั่งสมมาจากการฆ่าสัตว์อสูรและมนุษย์จำนวนนับไม่ถ้วนแค่สายตาแบบนี้ก็เพียงพอที่จะทำให้ผู้คนนับไม่ถ้วนยอมแพ้โดยไม่ทันได้ต่อสู้พร้อมกับใจที่หล่นวูบ จิ้งจอกพันหน้าได้พูดขึ้นต่อไม่ว่าพวกเจ้าจะเป็นใครหรือมาจากไหน แต่เมื่อมายังสำนักคังเฉียงพวกเจ้าก็ต้องเคารพกฎของสำนักคังเฉียงหากพวกเจ้าต้องการพบกับเจ้าสำนักก็ไปต่อแถวกันมาเมื่อไหร่ที่เขาว่างเขาจะออกมาพบกับพวกเจ้าเองหลังจากที่เงียบไปได้ไม่นาน นางก็มองไปที่โจหลินก่อนจะพูดขึ้นมาว่าหากใครกล้าลัดคิวและสร้างปัญหาข้าจะสั่งสอนคนคนนั้นเอง เมื่อได้ยินคำพูดของจิ้งจอกพันหน้าโจหลินก็กระแอมไอและหัวเราะออกมาใครกันจะกล้าก่อเรื่องที่สำนักคังเฉียงต่อให้เขาอยากทำก็คงทำแบบนั้นไม่ได้ จิ้งจอกพันหน้าไม่ได้สนใจโจหลินนางหันกลับไปมองพวกทหารและพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนกว่าเดิมลำบากพวกเจ้าแล้วกลุ่มทหารรวมไปถึงผู้บัญชาการเจียงและผู้บัญชาการหวังก็พากันตื่นเต้นราวกับโดนฉีดเลือดไก่พวกเขาลนลานและพูดขึ้นมาว่าไม่ได้ลำบากเลยท่านไม่ได้ลำบากเลย จิ้งจอกพันหน้าก็ไม่ได้แสดงท่าทีสุภาพต่อนางพยักหน้าเล็กน้อยและพูดขึ้นมาต่อไปเราต้องรบกวนพวกเจ้าให้ดูแลความสงบที่นี่พวกเจ้าสบายใจได้ไม่มีใครกล้าทำอะไรหรอกหากใครกล้าก่อเรื่องเจ้าไม่ต้องขัดขวางและมาบอกข้าได้โดยตรงข้าจะจัดการมันด้วยตัวเอง ฝูงชนที่อยู่รอบๆต่างตกใจกลัวกันขึ้นมาก่อเรื่อง หลังจากที่เห็นความแข็งแกร่งของจิ้งจอกพันหน้าแล้วมีใครบ้างที่จะกล้าก่อเรื่อง พวกเขาอยากตายหรือไง จุดจบของเซินถูเซอร์ก็เป็นตัวอย่างที่ดีได้แล้ว ผู้บัญชาการเจียงผู้บัญชาการหวังและทหารคนอื่นๆต่างก็พากันโล่งใจด้วยคำพูดของจิ้งจอกพันหน้าทำให้พวกเขารู้สึกคึกคักกันขึ้นมาจิ้งจอกพันหน้าตบไหล่ผู้บัญชาการเจียงราวกับว่านางเชื่อใจในตัวเขา ก่อนจะหันหลังแล้วเดินกลับเข้าไปในสำนักคังเฉียงสำหรับบันไดหินที่พังไปนั้นนางไม่คิดที่จะซ่อมเรื่องนี้ต้องให้เซินถูเซอร์เป็นฝ่ายชดใช้ผู้บัญชาการเจียงและคนอื่นๆต่างก็พากันโค้งคำนับให้กับจิ้งจอกพันหน้าด้วยความเคารพ ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมาเมื่ออีกฝ่ายหายไป นี่มันหลังจากที่มองไปรอบตัวสุดท้ายผู้บัญชาการเจียงก็มองไปที่โจหลินผู้อาวุโสท่าน ก่อนที่ผู้บัญชาการเจียงจะพูดจบโจหลินก็ได้พูดขัดขึ้นมาว่าต่อแถวเราจะต่อแถวกัน หลังจากนั้นโจหลินก็เดินไปยืนรออยู่ที่หน้าประตูสำนักก่อนจะมีคนพากันมาต่อหลังเขาทีละคนคน แม้แต่พวกที่อยู่ขอบเขตตันซวนและว่าซวนก็ยังโดนจัดการแล้วพวกเขาจะกล้าฝ่าฝืนกฎของสำนักคังเฉียงได้ยังไง ไม่ใช่ว่าแค่ต่อแถวหรือไง มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรเลย สักพักทุกคนก็พากันมาต่อแถวสีหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มและดูค่อนข้างพอใจ เออผู้บัญชาการเจียงอ้าปากค้างเพราะอึ้งจนพูดอะไรไม่ออกอยู่สักพัก พวกบัดซบผู้บัญชาการหวังบอกประปอกปากและสบทออกมาในใจต้องโดนสั่งสอนก่อนถึงจะรู้จักกฎระเบียบ ผู้บัญชาการเจียงเองก็รู้สึกแบบเดียวกันนี่คือผลงานของจิ้งจอกพันหน้า ตอนแรกที่ทหารบอกให้พวกนี้มาต่อแถวแต่ละคนก็หัวแข็งดื้อรั้นไม่ยอมทำตามและยังแสดงท่าทางไม่พอใจออกมาแต่ตอนนี้กลับมายืนต่อแถวกันอย่างว่าง่ายแม้แต่โจหลินที่อยู่ขอบเขตตันซวนก็ยังมาต่อแถวด้วยหากคนที่ไม่รู้เรื่องเห็นเข้าเกรงว่าคงจะปฏิบัติต่อพวกเขาเหมือนกับคนธรรมดาทั่วไป